พบกับเจมอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะเราก็กำลังเดินทางจะไปที่อีเกียกันนะคะทุกคนพาโอ้พาเควินไปไปเล่นนะคะก็คือในอีเกียมันจะมีที่สำหรับให้ให้เด็กเล่นนะทุกคนก็เลยจะพาเควินไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอ๊ะตะบานานะ วางเกงพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะมากอ่ะไม่มีที่ไม่มีที่จะไว <c> ้ <oughs> ก็เลยจะไปซื้อที่แขวนเพิ่มนะคะทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็หนาวนะก <c oughs> ื้งก้ามอนตาสเตตต์ลบลบข้าองศาอุดรตาอุดรตาค่้โต Minna, isi tuu, isi ei hake. Isi hake, isi. Varo, irota isi, oo, oh, oo, oh, oo. Oh. No mene syö ja jää Apia. Hmm. Api. Menipä katsoa leijonne. Siellä on leijonne. Kevin, sinne päin. Se on le leijonne.

Wow. Sinne voi mennä sisälle. Ei. Elefantti. Onko se iso elefantti? Se kevinä on jo kotona pieni. Tämä on iso. Tämä apina. Apisa ei. Mm -mm, no, no, no. no. Laitetaan takaisin. Oppi saada... Joo. E -e -tada, tada, tada, oh, ja Joo. täällä iso. Täältä sinne. Ei. No. Uh oh. Mikä siellä on keingissä. Ai tule siellä. Tulepa. Haluatko tämmönen koti? Tunneli. Niin. Am. am mene am. Nyt mene am. Wow. Mene, am? Wow, mikä se on? Onko se jotain leilu? Ostopku? Onko sama päiväkorissa? Mm, onko Sama. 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 Menepä katsomaan, uh. -ti Onko tämä sama päiväkorissa? Joo Joo. Mikä? Se on uuni Voi! <tulun> uuni Se on pieni ketju

<mukkua> mm. Niin, tekeekö ruokaa? Mm. Niin, tekee ruokaa. Mm. Kato, miten se hieno. Ruoka. Niin, tekee ruokaa. Onko tuolla sama kuin äitillä? Mm. Onko sama? On... Pane tänne. Ei toimi. No Olisi niin. ก็อร่อยตัวเขาจะไปกินเด็กได้กินน้ติมแล้วอารมณ์ดีน้ำมีไหมลูกอร่อยไหมคะน้ำมีน้ำมีน้ำมีพี่ตาบ้ารู้ว่าเสียติปปุน้ำมีน้ำมีก็จะมีฮอทดอก Item Kevin kinte item. Kami mm. Kevin. Kota tu isi. Oh oh, baru pasti. có kiên rồi mà Ông có bắt kiên mà mà Kato ai tìm Kato วาโลเอช่าเอช่าน mm ้องนี่น้งก็คิวอะเมนักตั้ววิ่งอะไรสักอยาวะเมนักตั้ววิ่งอะไรสักอย่างวะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางพอดีเดี๋ยวเตรียมจะไปหาหมอตานะคะจะไปเช็คสายตาเพราะว่ามีแพลนที่จะทำเลสิกนะคะเลสิกตา เลเซอร์เลสิกเขาเรียกอะไรไม่รู้เลสิกหรอมันะ้งเนาะตานะคะเพราะว่าตอนเวลาเต็มขับรถเต็มทํางานเต็มใส่แว่นตานะคะทุกคนแล้วพอเวลาปกติก็ไม่ใส่มันก็จะทําให้เหมือนว่าสายตาแบบแย่ลงนะคะก็เลยตัดสินใจว่าจะไปทําเลสิกก็เรากำลังจะไปเควินแบบง่วงแงง่วง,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 งนอนอ่ะเขาบอกกลับบ้านกลับบ้านตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถดูแต่รด สายตาหรือว่าไปเช็คดวงตากันนะคะมาทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เมื่อวานไปคุยกับคุณหมอมาเรื่องการทําเลสิกสายตาเป็นยังไงบ้างน,นะคะทุกคนก็คือหมอเขาก็อธิบายให้ฟังว่าอ,อายุเท่านี้นะคะอายุเท่าเต็มเนี่ยก็คือเป็นอายุที่กําลังดีเหมาะ แกการทําเลสิกนะคะทุกคนแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าการทําเลสิกมันมีกี่กี่แบบนะคะซึ่งเมื่อวานเท่าที่ฟังเขาก็บอกว่ามันมีสามแบบนะคะเนาะอมอมอมกระซาร์ไฮโรชิมันมีสามแบบนะคะทุกคนแล้วก็เอ๊อมอมอมเอ๊นูดไอที่แต่แค่วิดีโออืมเอ๊ออตอวิดีโอเอ๊ออตอวิดีโออืมอตก็โอเม้นะเบีย ไอ้เกอหาลูกหน่อยอีซี่นตตนะก็นั่นแหละนะคะก็ทีนี้พอเราฟังเขาอธิบายว่าการที่จะทำเลสิกมีอะไรบ้างต้องเตรียมตัวยังไงต้องทำอะไรบ้างนะคะทีนี้เขาก็ถามว่าเราสนใจที่ยังอยากจะทำอยู่ไหมนะคะเพราะว่า ถ้าเราสนใจเขาก็จะนัดเวลานะคะเพื่อที่จะให้เราไปที่โรงพยาบาลตานะคะทุกคนให้คุณหมอนะคะประเมินเนาะสายตาของเราหรือว่าดวงตาของเราว่าดวงตาของเราเป็นยังไงนะคะเหมาะสมที่จะรับการเลเซอร์ไหมนะคะนาะตาหนาพอไหมหรือว่ามีดวงตาของเราเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นคือเหมือนคล้ายๆก็เป็นการตรวจสุขภาพดวงตาก่อนที่จะทําการเลเซอร์นะคะทุกคนก็ จ๋มก็นับเวลาไปแล้วแหละก็อีก2อาทิตย์นะคะเราก็จะไปเข้ารับการตรวจนะคะว่าพร้อมหรือเปล่านะคะพอหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการทําแผนนะคะเพื่อที่จะทําการเลเซอร์นะทุกคนก็จะประมาณนี้แหละทีนี้จิมก็เลยเอ่อกลับบ้านมาก็เลยมามาคิดอยู่ว่าจะทําหรือไม่ทําดีตอนแรกก็อยากทํามากนะเพราะว่าเอ่อจมไม่อยากใส่แว่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มคิดว่าจะทําดีไหมเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้าง แพงค่อนข้างสูงเลยแหละก็เอ่อข้างรับประมาณตกข้างละประมาณพันพันห้าพันห้ากว่าอืมถ้าสองข้างก็ประมาณสามพันกว่านะคะเรื่องเรื่องเรื่องค่าใช้ใจ่ายเนาะก็ค่อนข้างสูงทีนี้เต็มก็เลยมาคิดว่า,าสายตาเต็มมันก็ไม่ได้แบบว่าสั้นแบบเยอะมากๆนะคะมันมันสั้นแหละมันก็สั้นประมาณสองร้อยเนาะที่บ้านเรารับสั้นก็สองร้อยที่นี่เขาก็จะคิดเป็นแค่เอ่อ ลบสองก็คือสายตาสั้นเนาะทีนี้ก็เลยคิดว่ามันก็ยังไม่ได้แบบสั้นเยอะขนาดนั้นเนาะก็ตอนนี้ก็ก็ยังลังเลอยู่ว่าจะทําหรือไม่ทำหรือว่าังไงมีเด็กไม่เด็กงงแงกูกูกูอืมก็ประมาณนี้แหละก็มามาเล่าให้ฟังนะคะทําหรือไม่ทําดีอะทำดีไหมคิดอยู่แล้วคิดคิดก่อนนะคะ พูดคันมือก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเชฟิชาน้องแฮปปี้บ๊ายบายแฮปบา๊ายบาย